สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะวันนี้มากับพายุนะคะ <laughs> ส่งมาให้กับครอบครัวพี่ออมสินนะคะพี่ๆฝากไว้นะคะโอเคเดี๋ยวจัดไปเลยค่ะ เจ็ดสิบหวีไปเลยค่ะนะคะจากบ้านพี่ออมสินนะคะอ๋อพอดีขับลงไปไม่ได้นะคะพี่ๆทางมันลาดชันมากเลยนะคะเดี๋ยวพ่อควานจะเอารถซาเล้งมาขี่เอ้ยขนขึ้นไปนะคะโอเคค่ะนี่ค่ะตอนนี้ลมพายุมาแรงมากเลยค่ะพี่ๆตอนนี้บ่ายสองเองนะคะเจอพายุค่ะนี่เรามาส่งกล้วยให้บ้านพี่ออมสินบ้านแรกเลยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวให้พ่อควานขอบพระคุณพี่ๆครอบครัวน้องมินนี่กันสักหน่อยนะคะเนาะ
ขอบคุณครับนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทางครอบครัวน้องมินนี่นะครับขอบคุณพี่นิกแล้วก็พานทองด้วยนะครับผม นะครับที่ยังไม่เคยลืมครับผมแล้วก็น้องหมานะครับ
ครับขอบคุณครับอ่า
ขอบคุณครับ หลังจากที่ไม่ได้ไปหาไปมาหา
<laughs>
ไม่ได้ลืมนะครับผมดี
ไม่ลืมค่ะแต่ว่าตอนนี้พายุมาแรงมากค่ะพี่ๆ <laughs> โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาถึงบ้านเอ่อ แม่ปุกกี้กับแม่สร้อยนะคะนี่ค่ะพ่อควาน อยู่รับตรงนี้นะคะพอดีคุณแม่ทั้งสองกำลังเดินทางกลับบ้านนะคะ นี่ เราก็ลงให้เลยนะคะได้รับความสนับสนุนจาก พี่วังทองนะคะสนับสนุนต้นกล้วยให้กับเด็กๆนะคะเราก็นำมาส่งเลยค่ะ นับก่อนนับก่อน <laughs> มันจะเครือละเจ็ดถึงแปดหวีนะคะ โอเคเดี๋ยวให้พ่อควานขอบพระคุณ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ท่านสนับสนุนกล้วยมาให้กับแม่ปุ๊กกี้กับแม่สร้อยนะคะ
ครับขอบคุณคุณแม่วังทองมากๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะขอบคุณนะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังมุ่งหน้าไปที่บ้านตาทิพย์นะคะ บ้านตาทิพย์เป็นหมู่บ้านของน้องต๊อกแต๊กน้องวันดีและก็น้องขวัญใจจ้า นี่ค่ะ บรรยากาศตอนนี้พายุเข้านะคะพี่ๆก็อาจจะมีมืดครึ้มกันบ้างนะคะเนาะ วันนี้พาพี่ๆทัวร์หลายหมู่บ้านเลยนะคะ บ้านเอ่อแม่ปุกกี้แม่สร้อยเมื่อตะกี้อยู่บ้านหนองบัวนะคะอันนี้เรากำลังเดินทางกันมาต่อที่บ้านตาทิพย์จ้าไปกันเลยค่ะ
วีละสิบบาทนะใกล้
<laughs> อันนี้บ้านน้องด็อกเด็กโอ้ต๊อกแต๊กค่ะพี่ๆนี่นะคะพ่อควานแม่ควานมารับให้ค่ะจากพี่วังทองนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะพ่อควานบอกว่าหวีสิบบาททำไมลูกใหญ่จังเลยนะคะ <laughs> โอ้ นะคะสามสิบหวีจากพี่บางทองสนับสนุนให้บ้านน้องต๊อกแต๊กนะคะขอบพระคุณค่ะสาธุบุญนะคะ นี่ ค่ะ <laughs> อ่า อ่าแถมแถมมาเลยค่ะเพราะว่ามันสุกเนาะ โอเค ประมาณสี่สิบหวีได้เลยนะคะแถมแถมกันไปเลยค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวไปดูน้องต๊อกแต๊กหน่อยหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพา อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะโอเคค่ะน้องอยู่บ้านตาทิศนะคะพี่ๆน้องอยู่บ้านตาทิศนะคะเดี๋ยวว่ามาไม่ถึงน้องเนาะเอามาให้น้องนะคะ นี่ค่ะ <laughs> น้องต๊อกแต๊กนะคะโอ้น่ารักจังเลยค่ะ น้องน่าจะยังไม่หย่านมแม่นะคะยังตัวเล็กอยู่เลย นี่ค่ะ โอเคค่ะ นี่ค่ะ <laughs> นี่นะคะพี่ๆน้องต๊อกแต๊กนะคะกับคุณแม่นะคะ นี่ค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะพี่วังทองสนับสนุนมาให้น้องต๊อกแต๊กเชือกนี้นะคะน้องต๊อกแต๊กนะคะ นี่โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้เรามากันต่อที่บ้านน้องวันดีกับน้องสุพรรษาค่ะอันนี้น้องสุพรรษานะคะนี่ค่ะ เอออันนี้อันนี้พี่วันดีค่ะ พี่วันดี สาวน้อยกระปุกของแม่นิกอืมจุ๊บแก้วหน่อยหยิกแก้วหน่อยหยิกแก้วหน่อยเย้ ดูค่ะ สามสาว <laughs> ครอบครัวน้องกระปุกนะคะพี่พี่ขาน้องนิกชอบเรียกน้องว่าน้องกระปุกนะคะน้องน่ารักตุตะนะคะก็เลยเรียกครอบครัวน้องกระปุกนะคะวันนี้พี่พี่ฝากกล้วยมาให้กับครอบครัวน้องวันดีกับน้องสุพรรษานะคะสาธุบุญด้วยนะคะกับป้านุ้ยนะคะ นี่ค่ะ <laughs> น้องสุพรรษาเดี๋ยวเจอกันนะนักเรียนนี่แหละค่ะพี่พี่ นักเรียน รุ่นต่อไปของลุงอ้วนที่เป็นนักเรียนหญิงนะคะตุตะมากค่ะ <laughs> ดูค่ะ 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 อุ้ยดูค่ะ <laughs> ไอ้เยอะไอ้เยอะอู้แม่เขาหวงค่ะแม่เขาหวงนะคะ แม่เขาเนี่ยมีอู้ดูหน้าอกแม่เขานะคะ ดูค่ะเออ อ่ะทักทายคุณครูหน่อยทักทายคุณครูหน่อย <laughs> อันนี้นะคะจากเอ่อป้านุ้ยนะคะนี่ค่ะมาให้ครอบครัวน้องวันดีกับน้องสุพรรษาค่
ลุงเต็มแล้ว
ขอบคุณป้านุ้ย
ะ
ป้านุ้ย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาครอบครัวน้องวันดีสุพรรษานะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ
อ่า
ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ไม่จนร่ำรวยร่ำรวยค่ะ
<laughs>
สาธุค่
อ่าขอบคุณ
ขอให้
ะ
ค่ะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับทำงานทุกอย่างได้คอยรุ่งเรืองในอาชีพการงานนะครับ
นี
ขอบคุณครั่บ
ขอบคุณค่ะป้านุ้ยฝากให้กำลังใจครอบครัวน้องกระปุกด้วยนะคะดูค่ะโอ้น้องกำลังชอบกินกล้วยเลยนะคะดูค่ะ
อ่าเยอะดีหน่อย
โอ้ อร่อยเลยค่ะดูค่ะว้าว ขอบคุณครับ พอดีมาหาน้องขวัญใจแล้วน้องนอนหลับ ขอโทษค่ะ <laughs> น้องตื่นเลย นะคะ มองนะคะว่าใครมา นอนเร็ว นอนไหม นี่น้องน้องขวัญใจนะคะ น้องขวัญใจ นอนไหมนอนไหม น้องน่ารักมากนะคะ กับคุณแม่ของน้องนะคะ ขอบพระคุณพี่วังทองมากๆเลยค่ะ นี่เดี๋ยวให้พ่อควานวางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ พี่ๆ เดี๋ยวให้พ่อควานเอารถมาขนไปข้างในเนาะ เพราะว่าทางเข้าค่อนข้างที่จะแคบนิดหน่อยนะคะ <laughs> บ้านน้องอยู่ข้างในนู้นนะคะ พอดีไม่กล้าถอยรถไปกลัวจะตกนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ขอบพระคุณพี่วังทองมากๆเลยนะคะ นี่เอามาให้บ้านน้องขวัญใจนะคะ โอเคขอบคุณครับ ครับ อ่า นี่เราก็มาถึงบ้านเอ่อ ครอบครัวนะคะ น้องเมษาน้องภูเบศนะคะ นี่จาก พี่ต้อมนะคะ สนับสนุนให้เด็กๆสามสิบหวีจ้า ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวลุงอ้วนนับให้ก่อนเนาะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ นี่แม่ควานก็มา มารับนะคะ จากพี่ต้อมส่งให้ค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอเค
แล้วสับไปไหน
ขอบคุณครับ
หาค่ะที่ตลาด
นี่ค่ะ คุณยาก็มารับไปไว้ให้กำลังใจน้องๆเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ของน้องจ่อยนะคะ จากผู้ใหญ่ใจดีค่ะท่าน ขอบคุณครับ <laughs> พ่อเบิร์ตแบบว่า ขอบคุณด้วยกัดฟันด้วยนะคะ เพราะว่าหนักนะคะพี่ๆ นี่เอามาให้เด็กนักเรียนจ่อยครับ หิวหรือยังลูกหิวหรือยังไอ้เยอะไอ้เยอะไอ้เยอะเห็นคุณครูมาตื่นตาตื่นใจเลยนะคะ เห็นคุณครูถือของกินมาให้นะคะ ให้กำลังใจเด็กนักเรียนจ่อยค่ะ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆเลยนะคะ อ่ะคุณครูบอกจ่อยขอบสวัสดีครับหน่อยขอบคุณครับหน่อยเนี่ย ครับเร็วๆเดี๋ยวพ่อเบิร์ดโชว์เลยนะคะพี่ๆเดี๋ยวให้พ่อเบิร์ดโชว์เลยฮ่อ <laughs> โอ้รูปหล่อครับโอ้ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะ อ่ะคุณครูคุณครูจัดการเลยค่ะ คุณครูจัดการเลย โอ้ยคุณครูมาก็จะประมาณนี้ค่ะ พี่ๆเป็นตลอดเลยนะคะ โอ้โอ้ตาอ้วนพอแล้วเดี๋ยวเขาร้องตามหาเดี๋ยวเขาร้องตามหา <laughs> โอ้ยเห็นคุณครูมาไม่ได้เลยนะคะ ร้องเลยค่ะพี่ๆ <laughs> เฮ้ยใจลอย <laughs>
เอ้ยโอ้ย
เอา <laughs> เวลาคุณครูมาจะประมาณนี้นะคะพี่ๆ อืม <laughs> โอเคค่ะนี้เรามาบ้านน้อง แสนคูณนะคะลูกชายของพ่อแสนสุขนะคะ นี่ สามสิบหวีนะคะจากพี่วังทองค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวพามาดูเด็กๆกันนะคะพี่ๆอันนี้เป็นครอบครัวเอ่อพี่แสนคูณนะคะ เป็นลูกชายของพ่อแสนสุขนะคะเป็นช้างสีดอเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ร่างสูงขายาวเหมือนกันค่ะเดี๋ยวให้ดูชัดๆดูขานะคะดูขาค่ะพี่ๆทั้งพี่แสนคำทั้งพี่แสนคูณนะคะ ขายาวร่างสูงพ่อล้วนๆเลยค่ะ โอ้ เออดูตาเหมือนพ่อแสนเลย
ตาพ่อเลย
ตาพ่อโดยตรงเลยอู้ขนลุก นะคะ
นี่
ขายาว
อันนี้พ่อแสนโดยตรงเลยนะครับ
นี่พ่อแสนโดยตรง <laughs> พิมพ์ถูกต้องเลยนะคะ ครับด้วยลูก โอ้กลัวกลัวกลัว อืมกลัวกลัว <laughs> น้องน้องน้องแสน น้องแสนคูณเนี่ยลูกพ่อแสนสุขนะคะพี่พี่โอ้ มีโชว์ด้วยมีโชว์ด้วยอ๋อขอบคุณครับโอ้ ว่านอนสอนง่ายมากเลยนะคะพี่พี่ เนี่ยแหละค่ะ โอเคค่ะนู้นนะคะพ่อควานเอ่อเข็นไปทางนู้นแล้วนะคะพี่พี่เดี๋ยวให้แม่ควานขอบคุณ พี่วังทองนะคะที่สนับสนุน ส่งกล้วยมาให้นะคะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณบ้านวังทองค่ะที่สนับสนุนบ้านแสนคูณตลอดค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าขอบคุณค่ะ โอ้ <laughs> ร้องตอบแล้ว <laughs> ร้องตอบพ่อควานแล้ว โอ้ร้องล่อนะคะพี่พี่ร้องล่อแล้วค่ะอืมฉลาดมากเลยนะคะ <laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ โอเคค่ะพี่ๆตอนนี้เรามาอยู่กันที่พ่อพลาย พ่อพลายอะไรนะตาอ้วน
ปลายนี่สาม
พ่อพลายบัวทองนะคะอ่า
ซอยประกัด
พ่อพลายบัวทองที่ขาพิการนะคะพี่ๆเดี๋ยวน้องนิกซูมให้ดูนะคะ
ไปจำดิ้งแล้วนะ
เนี่ยค่ะ พ่อพลายบัวทองขาพิการอยู่ตรงนี้นะคะ
เธอรถ
ว่าไหมครับคุณเลยแล้ว
ได้รับความเมตตาสนับสนุนนะคะผู้ใหญ่ใจดีจากพี่วังทองนะคะสนับสนุนกล้วยสามสิบหวีมาให้กับ
ขอบคุณแม่วังทองบอก
พี่วังทองนะคะโอ้มาให้กับน้องเอ่อน้องอะไรนะคะย่า
ครับก่อน พลายบัวทองพลายบัวทอง
อ๋อพลายบัวทองนะคะน้องนิกลืมนะคะพี่ๆวันนี้ไปหลายเชือกมากขออภัยด้วยนะคะ คุณย่าต้องต้องต้องโยนให้เพราะว่าพ่อพลายเนี่ยเขาตกมันอยู่นะคะพี่ๆเข้าไปใกล้มากก็ไม่ได้เนาะนะคะนะคะตรงนี้เขาพิการนะคะ
ตกตกมัน
โอเคค่ะเดี๋ยวให้คุณย่าขอบพระคุณพี่วังทองด้วยนะคะ
ขอบคุณคุณแม่วังทองมากๆนะคะที่ได้สนับสนุนผลไม้มาให้กับพี่พลายบัวทองนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ นี่นะคะสามสิบหวีนะคะโอ้ถูกใจเลยค่ะพี่ๆดูค่ะ ว้าวถูกใจเลยนะคะ นี่แม่ควานก็เก็บไว้ฝั่งนี้ไว้ให้กับ พ่อพลายบัวทองได้กินแบบไปเรื่อยๆเลยนะคะในวันถัดๆไปเนาะนะคะ โอเคค่ะสาธุบุญกับพี่วางทองด้วยนะคะ เอามาให้น้าโมกับคุณนายโดสีค่ะพี่ๆคุณนายโดโดนะคะนี่หนึ่งร้อยหวีนะคะสองเชือกค่ะ เดี๋ยวพอดีคุณตาอยู่ที่บ้านนะคะเดี๋ยวเราเอาไปให้คุณตาอีกทีหนึ่งเนาะนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาให้คุณนายโดกับน้าโมอีกนะคะพี่ๆพรุ่งนี้เอามาให้อีกนะคะ วันนี้กินเท่านี้ก่อนเชือกละห้าสิบหวีก่อนนะคะโอ้โหคุณนายโดทีละเครือเลยเหรอโอ้โห เขากลัวน้าโมแย่งเขาด้วยไง เออใจเย็นนะใจเย็นนะ โอ้โห ถูกใจเขาเลยนะคะนั่นพี่ๆค่ะ อืม โอ้โหขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะท่านสนับสนุนฝากไว้ให้คุณนายโดสีแม่โมคุณตานะคะครอบครัวของเราเนาะตาไปแหววพ่อแสนสุขนะคะขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านที่เมตตาสนับสนุนให้กำลังใจเด็กๆนะคะ นี่เดี๋ยวลุงอ้วนเอาไว้ตรงนู้นก่อนนะคะเพราะเวลา แม่ๆกินหมดก็จะได้ให้กินกันต่อเนาะนะคะถ้าวางไว้เยอะเดี๋ยวกลัวเด็กๆจะแบบ เอ่อกินเล่นนะคะกลัวเขาจะเหยียบเล่นนะคะฝั่งทางนี้เราได้แบ่งให้น้องวัวด้วยนะคะพี่ๆนี่ น้องวัวก็ได้กินกล้วยด้วยอยู่ฝั่งทางนี้นะคะ นี่จ้านี่ค่ะพี่ๆนี่สาธุบุญด้วยนะคะ ว้าวถูกใจเขาเลยเด้อค่ะ บรรยากาศยามเย็นค่ะพี่ๆลมพายุมาแรงมากเลยนะคะช่วงที่ไปส่งบ้านพี่ออมสินเนาะตอนนี้มาถึงที่บ้านเราก็ เหมือนลมพายุหายไปแล้วนะคะ <laughs> อ่าโดโดวัวนะลูกน้องวัวนะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปหาคุณตากับน้องคำแพงกันต่อจ้า เดี๋ยวเราไปหาคุณตากับน้องคำแพงกันต่อนะคะน้องวัวออกมาก่อนลูกเดี๋ยวแม่โดเขาจัดการนะ อย่าไปใกล้ของเขานะเดี๋ยวไปใกล้ของเขานั่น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 เขาหวงออกมาก่อนลูกเออออกมาก่อนออกมาก่อน <laughs> คุณนายโดสีเขาค่อนข้างที่จะเอ่ออย่ามายุ่งของฉันนะดูค่ะดูค่ะ <laughs> เออเขาก็ห่วงของเขาเนาะพี่ๆค่ะโอเคค่ะขอบคุณครับ อืมให้เขากินด้วยให้เขากินด้วย โอเคนี่ของคุณนายนะคะขอบคุณค่ะ อันนี้คุณแม่เอ่อของน้องจันฉายมารับนะคะป้านุ้ยฝากไว้ยี่สิบหวีนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
โอเคค่ะ อาค่ะเราเอามาให้คุณตาแสนดีของเราครับผม นี่ก็จะวางไว้บนหญ้านะคะของคุณตานะคะ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตาสนับสนุนให้คุณตานะคะคุณตาแสนดีก็ห้าสิบหวีเหมือนกันจ้า โอ้โหยามี โอ้แซ่บๆกันเลยค่ะอืม งาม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  งาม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  <laughs> อ่าฟอดมาเรื่อยๆเดี๋ยวเอาไว้ด้วยนะลุงอ้วนโอเค ไม่ไม่ไม่อันนี้ก็เอาไว้ให้คุณตา เดี๋ยวเราจะไว้ตรงนี้นะคะพี่ๆไว้ตรงนี้เดี๋ยวจะไปเอามาให้น้องคำแพงอีกทีหนึ่งเนาะนะคะลำดับต่อไปจะเป็นน้องคำแพงนะคะขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนส่งกำลังใจให้กับคุณตาแสนดีของเราค่ะมาถึงบ้านน้องคำแพงนะคะพอดีคุณปู่บอกว่าให้เอาไว้ในบ้านก่อนเดี๋ยวค่อยให้น้องกินเป็นหวีๆไปนะคะพี่ๆเพราะว่าเอ่อ พี่กุ๊กไก่เยอะมากเลยนะคะคุณปู่ก็กลัวว่าพี่กุ๊กไก่เนี่ยเขาจะจิกกินกล้วยของน้องจนหมดนะคะ อ่าเดี๋ยวเอาเธอนั้นมาป้อนเด็กๆก็ได้ค่ะลุงอ้วน อ่ายี่สิบหวีนะคะจากป้านุ้ยสนับสนุนให้ลูกสาวคนเล็กนะคะน้องคำแพงนะคะ อันนี้คือพี่บุญมีนะคะข้างหลังข้างหลังนั้นพี่แสนคำนะคะลูกพ่อแสนสุขนะคะ มาหาเจ้าหนูคำแพงก่อนนะคะ คำแพง ไม่ได้เจอกันหลายวันเลยนะคะ <laughs> อันนี้แบ่งใส่ตะกร้ามาให้พี่บุญมีนะคะน้องแสนคำแล้วก็น้องคำแพงนะคะส่งกำลังใจให้เด็กๆจากป้านุ้ยนะคะ อู้เสียงดีมาก <laughs> เจ้าหนูน้อยคำแพงใจเย็นๆลูกใจเย็นๆโอ้ใจเย็นๆนะขอบพระคุณป้านุ้ยมากๆเลยค่ะ ถูกใจเขาเลยนะคะ นี่ให้พี่บุญมีด้วยครับ
ครับลุง ครับ
<laughs> อ๋อยังเคี้ยวอยู่โอ้บ้านนี้เขาเสียงหล่อทุกทุกเชือกนะคะ
เสียงหล่อเสียงหล่อ
อ๋อ เสียงหล่อรูปหล่อทุกเชือกนะคะเอาไปหาพี่แสนคำหน่อย <laughs> เยอะ นั่นก็เสียงนุ่มนวล <laughs> นั่นก็เสียงนุ่มนวลนะคะโอ้ หนู ลูกชายพ่อแสนสุขนะคะนี่ นุ่มนวลนุ่มนวลกันไปเลยค่ะ พี่แสนคำนี่เป็นลูกพ่อแสนสุขนะคะน้องเป็นช้างเพศผู้สีดอเหมือนกันเลยนะคะวันนี้มาหาลูกพ่อแสนสุขทั้งสองเชือกเลยนะคะทั้งพี่แสนคำทั้งพี่แสนคูณนะคะ อ่าโอเคค่ะไป เดี๋ยวให้คุณปู่นะคะขอบพระคุณอวยพรคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี หน่อยนะคะ
ครับ
อ่า
ครับขอบคุณมากๆนะครับ เอฟ ซี นะครับที่ให้กำลังใจกับลูกช้างตัวเล็กๆด้วยครับและบุญมีด้วยแสนคำด้วยครับขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ โอเคค่ะกลับมาบ้านมาหาตาแป๋วทำไมอยู่แบบนี้ <laughs> โอ้ยลูกแม่ดูค่ะพี่ๆพอดีน้องเล่นโคลนนะคะ ระหว่างที่พ่อกับแม่ไปส่งกล้วยให้กับพี่น้องช้างที่คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ได้สนับสนุนฝากไว้ให้กับเด็กๆนะคะกลับมาบ้านลูกสาวเป็นช้างเผือกเลยค่ะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวตอนนี้จะให้ตาแป๋วกับพ่อแสนสุขหม่ำกันด้วยนะคะ น้องนิกขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่พี่ๆช่วยเมตตาสนับสนุนช่วยซื้อกล้วยในวันนี้นะคะ ขายหมดเลยนะคะเก้าร้อยกว่าหวีนะคะอ่ะพ่อแสนสุขขอบคุณผู้ใหญ่ เอฟ ซี หน่อยครับลูก ครับสวยๆโอมาดีครับ ครับพลอยขาด้วยครับผมครับขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่เมตตาสนับสนุนให้กำลังใจเด็กๆนะคะ วันนี้ก็ได้ไปเจอพ่อลูกพ่อแสนสุขสองเชือกเลยนะคะ โอ้ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย โอ้ยหิวแรงหิวแรงหิวแรงนะคะ หิวแรงค่ะ ว้าวหิวแรงมากเลยค่ะ พ่อขา นะคะอืม ถูกใจเลยนะคะ อืมอร่อยเลยค่ะพี่ๆ ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เมตตาสนับสนุนให้กำลังใจเด็กๆนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ครอบครัวน้องมินนี่นะคะ จงมีแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆยิ่งๆขึ้นไปทุกๆท่านเลยนะคะ พี่ๆค่ะที่ท่านได้ให้น้องช้างอิ่มขอให้ท่านได้อิ่มเอมไปด้วยความรัก อิ่มเอมไปด้วยความสุขเลยนะคะ พี่ๆร่ำรวยร่ำรวยทุกๆท่านเลยนะคะ นี่วันนี้รับบทเป็นหนูมัมแมมค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ